ดีค่ะ รถกระบะสายพันธุ์ดุพร้อมลุยได้เลยนะคะ รถกระบะ Ford Ranger XLT 2.2 เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี 2020 ค่ะ รถกระบะ Ford 4 ประตูเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.2 ดีเซล รถสีดำดุดันไม่เกรงใจใคร สีดำเงาวับ ประวัติดีไม่มีชนค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับ วิ่งผ่านการใช้งานมาเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 โลค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสภาพดีใหม่เอี่ยมค่ะ ภายนอกดูสวยไม่มีริ้วรอยนะคะ สวยงามเงาวับ ภายในกว้างขวางสภาพดีเช่นกันค่ะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะทุกท่าน ของแต่งก็พอมีนะคะ ระบบเกียร์ช่วงล่างดีมากๆ เช็คเรียบร้อย เปลี่ยนล้อแม็กมาให้อย่างหล่อ ดอกยางหนา เปลี่ยนท่อเรทมา ออกท้ายเพลาเสียงเพราะๆ เครื่องดี เกียร์ดี พร้อมขับใช้งาน วิ่งทางไกลได้ เล่มทะเบียนครบ พร้อมโอนนะคะ ราคา 369,000 บาท รถอยู่กรุงเทพมหานคร แถวถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันค่ะ โทรคุยสอบถาม โทรนัดดูรถด้วยตนเอง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ